ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ช่อง RC live Toy นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา ขายรถไถนะครับ เป็นรถดันตีนตะขาบนะครับ รถ แทรกเตอร์นะครับ เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะครับ เอ่อควบคู่กับรีโมท ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ อันนี้รีโมทเราออกไปก่อนนะ แล้วผมมารีวิวตัวรถให้ดูก่อนเลยนะครับ รถก็มีรอยขีดข่วนนะครับ นี่นะครับ ก็มีรอยขีดข่วนก็ เอาไปสามารถซื้อสีสเปรย์มาพ่นใหม่ได้นะครับ ก็หลักๆมีเป็นรอยขีดข่วนนะครับในช่วงนี้นะครับ ช่วงรอยขนส่งเลยแหละผมส่งไป ไปซ่อมมาด้วยนะครับ อ่า อันนี้เป็นแท็ก อาร์ ซี โฟร์ นะครับ แท็กนี้นะครับ เป็นแท็ก อาร์ ซี โฟร์ นะครับ แล้วก็ เป็นชุดไฮดรอลิกสองวาล์วนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่วาล์วเดียวแล้วมาต่อนะครับ เป็นสองวาล์ว เป็น ตัวนี้นะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกเลยนะครับ แต่เป็นแบบชักกระบอกด้านข้างนะครับ ไม่ได้ชักกระบอกตรงนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ refresh ไปก็ไม่ได้บอกช่างเลยนะครับ แล้วแต่ตามใจช่างนะครับ ก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะสำหรับผมผมก็ได้อยู่ เพราะมันเป็นรถคลาสสิก อ่า นี่เพิ่งเล่นเสร็จนะครับ ก็เพิ่งล้างมาก็มีคราบน้ำ คันนี้นะครับ สภาพโดยรวมนะ รถผมทำมาผมเล่นได้ประมาณ สามรอบนะครับ คันนี้ สามรอบนะครับ ก็ไม่ถูกใจผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมเลยว่าจะขายทิ้งนะครับ เดี๋ยว เรามา ดูโดยรวมของรถกันก่อนดีกว่า คันนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูขนาดขนาดความกว้างความยาวของรถก่อนนะ อ่าครับ นี่นะครับ ความยาวของตัวรถนะครับ วัดกับตลับเมตรนะครับ ในคลิปอาจจะมองว่าคันเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตลับเมตรมาวัดให้ดูนะครับ อ่า เริ่มจะความยาวนะครับ ตั้งแต่ใบ ใบแท็กหลังสุดนะครับ มาถึงหน้าผ่านตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดนะครับ ตีไปสามสิบเจ็ดนะครับ ความยาวนะครับ ใครมีตลับเมตรก็ลองมากางดูนะครับ จะได้รู้ขนาดของรถคันนี้นะครับ อันนี้ความยาวนะครับ ส่วนความกว้างนะครับ กว้างของหน้าผ่านนะ ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละ แต่นี่คลิปขายนะครับ นี่นะครับ หน้ากว้างก็อยู่ประมาณยี่สิบหกครึ่งนะครับ อ่า ใครมีตลับเมตรก็ลองวัดดูนะครับ ส่วนความสูงนะครับ ลำบากนิดนึงนะครับ ความสูงคันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณยี่สิบนะครับ นี่นะครับ ก็ใครดูคลิปนี้อยากรู้ขนาดของรถนะครับ ก็ลอง ลองเอาตลับเมตรมาวัดตามที่ผมวัดให้ดูนะครับ ก็ความกว้างความยาวความสูงนะครับ ได้แล้วนะครับ คันนี้ก็สเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะครับ น้ำหนักตัวรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องตาชั่งมาชั่งให้ดูเลยนะครับ อ่าผมได้เอาตาชั่งมาชั่งแล้วนะครับ นี่ตาชั่งอยู่ข้างล่างนะครับ มาดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้มีแบตเตอรี่สามเซลล์อยู่เนี่ยนะครับ แบตเตอรี่สามเซลล์ สามพัน มิลลิแอมป์อยู่ก้อนหนึ่งนะครับ น้ำหนักอยู่ สิบสอง กิโลนะครับ อ้าวไม่เห็นละ นี่นะครับ สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ น้ำหนัก อ่า มาถึงจุดที่ผมขายนะครับ จุดประสงค์หลักที่ผมขายนะครับ คันนี้ผมขี้เกียจทำต่อแล้วนะครับ เพราะว่าผมไปเปลี่ยนมอเตอร์มาก็ รอบมันต่ำไปนะครับ ตอนแรกรอบมันเร็ว เพราะรอบมันเร็วเนี่ย มันไม่มีกำลังนะครับ มันเร็วไป torque ไม่มีนะครับ ก็ ก็เลยผมไปเปลี่ยนรอบให้ต่ำลง พอนี้รอบต่ำลง ผมก็ เล่นได้ช้าลง ผมก็เล่นไม่ไม่ค่อยสนุกนะครับ ผมก็คิดว่าขี้เกียจละ ไม่ไม่อยากส่งไปทำละ อันนี้ผมส่งไปทำรอบกับช่างถานะครับ แต่รถคันนี้ทำออกจากตะวีนะครับ ก็ ผมไม่ได้ตีกลับไปหาเขานะครับ เพราะเขาอยู่ไกลพิษณุโลกนะครับ ของ ช่างถาเนี่ยเขาอยู่ใกล้ผมเขาอยู่นครปฐม ก็จากผมไปก็ ขับรถไม่นานครับ ประมาณชั่วโมงกว่าก็ถึง ผมก็เลยเลือกเข้าหาช่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะครับ ผมอะ แต่ที่ขายเนี่ยเพราะว่าผมไม่อยากทำต่อแล้ว เพราะว่า ผมจะมาทำรถสิบล้อนะครับ กับแมคโครนะครับ ว่าจะมาลง ลงสองอย่างนี้ดีกว่า รถดันไม่เอาดีกว่า เพราะว่ารถสิบล้อผมก็ มีอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็หกล้อก็กำลังทำอยู่ แล้วก็มีหัวลากอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เลยว่า จะปล่อยคันนี้ทิ้งนะครับ คันนี้นะครับ ผมปล่อย ปล่อยเท่าไหร่ดีอะ สองหมื่นถ้วนพอนะครับ คันนี้ทำไปนะครับ เบ็ดเสร็จตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ สามหมื่น หน่อยๆนะครับ ตีไปประมาณสามหมื่นสอง อันนี้ก็ได้มาสามหมื่นสองเนี่ย ตอนที่ผมได้ซื้อมานะครับ สามหมื่นสองก็คือชุดนี้นะ ไม่มีแบต ไม่มี ไม่มีแบตกับชุดเสียง แต่ทีเนี้ยผมได้ใส่ชุดเสียงไปแล้ว แล้วก็มีแบตนี่นะครับ แต่ผมขายเนี่ยผมจะแถมชุดเสียงให้ ผมไม่เอาออก แต่ผมไม่ให้แบตนะ เพราะว่าแบตผมจะเก็บไว้เล่นกับแมคโครผมนะครับ ก็ใครซื้อไปก็ซื้อแบตใส่ได้เลยนะครับ หรือใครมีแบตสามเซลล์ แนะนำให้ใช้แบตสามเซลล์นะครับ เพราะรถดันมัน ใช้ไฟแรงๆดีกว่านะ สองเซลล์น่าจะวิ่งไม่ออก เพราะรถค่อนข้างที่จะหนัก หนักตั้งสิบสองกิโลนะครับ ก็ ขายเลยนะครับ คันนี้ สองหมื่นถ้วนนะครับ อันนี้ราคางดต่อนะครับ แล้วก็ที่ผมขายเนี่ย มัน มันมีปัญหาผมขี้เกียจแก้ต่อแล้ว มันปัญหาตรงรอบมันไม่ถูกใจผมเนี่ยแหละ ผมไม่รู้ว่ารอบมันต้องจบที่เท่าไหร่นะครับ เผลอๆก็ อันเนี้ยมันเป็นมอเตอร์ เขาเรียกว่าอะไรอะ มอเตอร์เกียร์ธรรมดานะ มอเตอร์แปลงถ่านหรือไงนะ ผมไม่แน่ใจ ไม่ใช่มัดเลดนะ แต่ถ้าเกิดใส่เป็นมอเตอร์มัดเลดเนี่ย ก็น่าจะจบนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่า ขี้เกียจเข้าหาช่างแล้ว ขี้เกียจทำแล้ว ส่งไปส่งมานะครับ อันนี้จุดประสงค์หลักที่ขายนะ ขี้เกียจนะครับ คือขายแม่งขาดทุนไปเลยครับ หมื่น ขาดทุนประมาณหมื่นสองอะครับ เล่นได้สองครั้ง ขาดทุนหมื่นสอง ใครอยากได้ก็ทักมานะครับ หรือถ้าใครอยากผ่อนผมก็ให้ผ่อนได้นะ ผ่อนผมงวดละหนึ่งหมื่นบาท สองเดือนนะครับ ผมให้เวลาระยะเวลาแค่สองเดือน แต่ผมไม่ให้รถผ่อนหมด ผมจะให้รถนะครับ เช็คเครดิตผมได้นะครับ ชื่อชื่อเพจผมก็ เอ่อของเล่นราคาถูกนะครับ เพจผมนะครับ ใครใครรู้จัก ส่วนมากคนในวงการ อาร์ ซี รู้จักผมนะครับว่า ผมโกงหรือไม่โกงอ่ะเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว <coughs> ไม่โกงร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อขายในกลุ่มค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมมาลองเล่นให้ดูดีกว่า อ่านี่นะครับ ส่วน <coughs> ที่ปัญหาคันนี้ที่ยังเป็นอยู่นะครับ ก็ ก็จะมีกระบอกนี่นะครับ กระบอกเนี่ยมัน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไมไม่ทำงานนะครับ เมื่อกี้มันยังทำอยู่ ผมเล่นแล้วมันเพิ่งมาเป็นนะ เดี้ยงไปหนึ่งกระบอกนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่สาเหตุอะไร แล้วก็อันนี้รอบ รอบก็ปกติ อ้ามีชุดเสียงนี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็รอบก็ประมาณนี้นะครับ ขายต่อนะครับ ใคร เอาไปแปลงหรือใครรู้ ใครสายแปลงนะครับ งาน ดี ไอ วาย หรือว่าจะส่งให้ช่างไหนทำต่อก็ มารับต่อที่ผมได้นะครับ อันนี้ขายถูกๆเลย ก็ที่แก้นะครับ ก็ถ้าไม่แก้รอบอ่ะ ก็เล่นได้นะครับ แต่แก้ปัญหาแค่ตรงชุดเนี้ยครับ ชุด กระบอกนะครับ มีปัญหาข้างนึง ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร เนี่ยนะครับ หลักๆ ก็ มีอยู่ไอ้ตัวเนี้ยแหละ เจ้าปัญหานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับ ปัญหาที่เจอตอนนี้